สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับคิดนะคณิต by TK กันนะครับ
วันนี้ TK จะพามาทำแบบฝึกหัดป .ห้า เรื่องเศษส่วนแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ กันนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่แสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลยว่ามันมีวิธีในการทำยังไงที่เราจะสังเกตและจะดูนะครับ ก็คือ TK จะให้แบ่งเป็น A กับ B นะ ข้างหน้าตัวข้างหน้าจำนวนเต็มจะให้เป็น A นะครับ A เปรียบเทียบกับ A นะ ส่วนข้างหลังให้เป็น B นะครับ ให้เป็น B นะครับ ถ้าเปรียบเทียบ A เสร็จ ถ้ามันไม่เท่ากัน ก็สรุปเลยทันทีว่าฝั่งไหนมาก ฝั่งไหนน้อย แต่ถ้า A เท่ากัน กรณีที่ A เท่ากับ A เราก็ต้องมาเปรียบเทียบ มาเปรียบเทียบนะครับ B กับ B โอเคไหมครับ ทำแค่นี้เองนะครับ ซึ่งเราจะมาทำกันเลย ข้อที่หนึ่งก็คือ วิธีทำ สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสอง นี่ครับ A เปรียบเทียบกับ A จบเลยครับ ตอบได้เลยครับข้อนี้ เพราะว่าฝั่ง สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสอง อยู่แล้ว เราก็ตอบได้เลย ดังนั้น ดังนั้น สิบเอ็ด เศษเก้า ส่วนสิบ น้อยกว่า สิบสอง เศษหนึ่ง ส่วนสี่ ง่ายไหมครับ แล้วเราก็ตอบเลขไทยให้กับคุณครูเขานะ อ่า เศษเก้า ส่วนสิบ น้อยกว่า สิบสอง เศษหนึ่ง ส่วนสี่ นะครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ อ่า ข้อที่สอง วิธีทำ เก้า เท่ากับ เก้า นะครับ A เท่ากับ A ตัวนี้เราก็ต้องมา มาเปรียบเทียบ มาเปรียบเทียบนะครับ ห้า ส่วนสิบ กับเศษหกส่วนสิบสอง นะ ก็ใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือคูณไขว้ครับ ชึบ สิบสอง ห้าเป็นหกสิบ นี่ครับ สิบหกเป็นหกสิบ เป็นไงครับ เท่ากันครับ ง่ายๆเลยครับ จับคูณไขว้เราก็ตอบได้เลย ดังนั้น ดังนั้น เก้า เศษห้า ส่วนสิบ เท่ากับ เก้า เศษหก ส่วนสิบสอง จบครับ ข้อนี้ น้องๆก็ไปตอบเป็นเลขไทยกันเองนะครับ มาดูข้อต่อไปข้อที่สาม วิธีทำครับ ชึบสามเท่ากับสาม จึง เปรียบเทียบ เศษสี่ส่วนหกกับ เศษห้า ส่วนเก้านะครับ ก็ใช้วิธีการคูณไขว้ครับ เก้า สี่ สามสิบหก แล้วก็หก ห้า เป็นสามสิบนั่นเอง ง่ายไหมครับ โอ้โห ง่ายขนาดนี้ นะ ก็ดังนั้นเลยครับ ดังนั้น สามเศษสี่ส่วนหก เป็นไงครับ มากกว่า สามเศษห้าส่วนเก้านั่นเอง สังเกตจากตรงนี้นะครับ นะ ง่ายๆ จบเลยนะครับ ข้อนี้ มาดูข้อที่สี่ครับผม วิธีทำ มันช่างง่ายอะไรขนาดนี้ แปดเท่ากับแปดครับ อ่า จึง เทียบ ย่อไปเรื่อยๆนะครับ จึงเทียบ เศษสองส่วนเจ็ด กับ เศษสองส่วนสี่ครับ คูณไขว้เหมือนเดิมครับ อ่ะ สอง สี่เป็นแปด เจ็ด สอง สิบสี่ เห็นไหมครับ ชัดเจนครับข้อนี้ ดังนั้นเลยครับ ดังนั้น ก็จะได้เป็น แปด เศษสองส่วนเจ็ด เป็นไงครับ น้อยกว่า แปด เศษสองส่วนสี่ จบครับ ข้อนี้ง่ายดาย ข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อที่ห้า อ่า วิธีทำ นี่ ลายมือจะพลิ้วไหวนะครับ เจ็ด เท่ากับเจ็ด แบบนี้นะครับ อ่า จึงเทียบ อ่า เขียนให้ชัดเจน จึงเทียบนะครับ สิบเอ็ด ส่วนสิบแปด กับ เศษ สิบสาม ส่วนยี่สิบเจ็ด เจอแบบนี้ครับ ต้องไปตั้งคูณ ถูกไหมครับ ดังนั้น ทำยังไงดีเนาะ ตั้งคูณก็ได้เลยนะครับ ข้อนี้ สิบเอ็ด คูณเจ็ดครับ สิบเอ็ด คูณกับ ยี่สิบเจ็ด ครับ วิธีการนะครับ สอนเทคนิคให้เลย ก็เพียงแค่เรานำ เจ็ด สอง กับ เจ็ด แยกกัน แล้วเอา สอง กับ เจ็ด บวกกันเป็น เก้า ครับ อ้าว ดังนั้นตัวนี้ได้เป็น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ง่ายไหมครับ คูณเลขไวด้วยแม่ สิบเอ็ด ส่วนตัวนี้ครับ ก็เอา สิบสาม คูณกับ สิบแปด ลงไขว้ขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากรู้ไปหาดูในคลิปนะครับ และคูณ สิบเอ็ด นี่ก็มีอยู่ในคลิปนะครับ ไปหาดูได้คูณเลขไวในพริบตา อันนี้ก็ลงครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ ลง สี่ ทด สอง ไว้ก่อน นะครับ เอาเป็นสีม่วงดีกว่า สอง ไว้ก่อน นะ ทีนี้ก็คูณไขว้ สาม หนึ่ง สาม นะ แปด หนึ่ง แปด บวกกันครับ แปดบวกสองเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสามครับ ลงสาม ทดหนึ่งครับ ทีนี้ก็เอา หนึ่ง คูณหนึ่งเป็นหนึ่งบวกนี่เป็นสองครับ ได้ออกมาแล้วครับ ก็คือตัวนี้ อ่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ชัดเจนครับ สองร้อยสามสิบสี่ น้อยกว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ตอบได้แล้ว นะ ดังนั้น ดังนั้น เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด โอ้ย เจ็ดเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปด มากกว่าเจ็ดเศษสิบสามส่วนยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ ใครที่คูณเลขเร็วคูณเลขคล่องได้เปรียบอยู่แล้วในเรื่องแบบนี้นะครับ ข้อต่อไปอันนี้เขาไม่ได้แปลงมาให้ครับ ตัวนี้เขาไม่ได้แปลงมาให้นะครับ เราก็แปลงมันก่อน วิธีการแปลงง่ายๆครับ นำสิบห้ามาตั้ง เขียนที่โล่งๆหน่อย นำนะครับ นำสิบห้ามาตั้งหารด้วยสี่ครับ สี่อะไรได้สิบห้าเอ่ย สี่ สาม สิบสอง ลบออกมาเหลือสามครับ ดังนั้นตัวนี้จึงมีจำนวนคละเป็น สาม เศษ สาม ส่วนสี่ นั่นเองนะครับ ได้สามเศษสามสี่นี่ก็จบเลยครับ เราก็เขียนลงมาเลยว่า ตัวนี้ก็คือ สาม เศษสาม ส่วนสี่ นะครับ กับ สอง เศษห้า ส่วนหก อ่า เทียบตัว A ก่อนก็คือ สาม มากกว่า สอง ชัดเจนครับ ตอบได้เลยครับ ดังนั้น ดังนั้นเลยนะครับ เศษ สิบห้า ส่วนสี่ มากกว่าเศษสอง สอง เศษห้า ส่วนหก นั่นเอง หรือเราจะแปลงตัวข้างหลังก็ได้นะครับ แปลงตัวข้างหลังก็ได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะไวกว่านะครับ ในข้อที่หก เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ ไปข้อที่เจ็ดกันเลยครับ ข้อที่เจ็ด ไม่แปลงมาให้อีกแล้ว เราก็ทำการแปลงมันซะ ไม่งั้นจะฟันผุนะครับ ถ้าไม่แปลง อันนั้นแปลงฟันมั่วละ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็นำหกสิบแปดมาตั้ง หารด้วย สิบ เหมือนเดิมครับ สิบหก เป็น หกสิบ ครับ อ่า หกสิบ ออกมา ลบออกมาเป็น แปด ครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ตัวนี้ก็คือ อ่า หก เศษแปด ส่วนสิบ นะครับ ก็นำมาเขียน ก็จะได้เป็น หก เศษ สิบสอง ส่วน สิบห้า กับ หก เศษแปดส่วนสิบครับ อ้าว แต่ตรงนี้สังเกตไหมครับ เลขตัวนี้เราตัดทอนได้อีกนะครับ นี่เลย ใช้แม่สาม อ่า เพราะมันสามารถตัดทอนได้ไง สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ใช้แม่สองตัด สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ อ้าว เท่ากันซะงั้นครับ เราก็บอกเขาสักนิดหนึ่งว่า อ่า หก เท่ากับหก และเศษสิบสองส่วนสิบห้าเท่ากับเศษแปดส่วนสิบ จากไหนครับ จากบรรทัดนี้ไง นะครับ ดังนั้นเลย ดังนั้นได้ออกมาแล้วเป็น หก เศษสิบสอง ส่วนสิบห้า เท่ากับ หกสิบแปด ส่วนสิบ นั่นเอง จบครับ เขียนไม่สวยเลย เขียนใหม่ครับ ส่วนสิบ ชึบ อ่า บางคนก็บอกว่ามันก็ไม่สวยตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ นะ อ่า ก็ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่แปดครับ ตัวนี้ไม่แปลงมาอีกแล้ว ฟันผุอีกแล้ว อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่ะ ทำการ สิบสอง สิบสอง อะไรได้ ห้าสิบเจ็ด สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ เกิน ดังนั้น สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด ลบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เก้า นะครับ เป็น เก้า ดังนั้นตัวนี้จึงได้เป็น สี่ เศษ เก้า ส่วน สิบสอง สี่ เศษ เก้า ส่วน สิบสอง นะครับ อ่ะ อยู่ไหนละ สี่ เศษ อ้าว มั่วอะไรทีเนี้ย เศษ เก้า ส่วน สิบสอง แบบนี้นะครับ เราก็นำมาเปรียบเทียบกันเลยครับ นำ สี่ เศษ สาม ส่วน แปด มาเปรียบเทียบกับ สี่ เศษ เก้า ส่วน สิบสอง ซึ่งเราก็แปลงมาได้ตัวนี้นะครับ นะ ตัวเดียวกันนะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า สี่ เท่ากับ สี่ จึงเปรียบเทียบนะครับ จึงเปรียบเทียบเศษ สาม ส่วน แปด กับเศษ เก้า ส่วน สิบสอง อ่า มันตัดไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราก็คูณไขว้กันเลยครับ สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก ครับ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ครับ โอ้โห ชัดเจนครับ ข้อนี้ตอบได้เลย ดังนั้น ดังนั้น สี่เศษสามส่วนแปด น้อยกว่า เศษเจ็ดสิบห้าส่วนสิบสองนั่นเอง จบครับ ในข้อที่หนึ่ง ใหญ่มาดูข้อที่สองใหญ่กันเลย ข้อที่สองใหญ่เติมตัวเลขและแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม โดยมีข้อแม้มาให้ตรงกลางว่ามากกว่าเท่ากับ หรือน้อยกว่านั่นเอง นะครับ มาดูครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเราต้องเปรียบเทียบตรงที่ A ก่อนนะครับ เท่ากันไหมครับ เท่ากันครับ A เท่ากัน นะ แต่ตัว B เนี่ย ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเขาต้องการให้ข้างหลังมากกว่าข้างหน้า เราก็เติมลงไป ได้เลยนะครับ ก็คือเน้นที่ว่าจำกันได้ไหมครับ ที่เป็นแท้งน้ำ จำแท้งน้ำกันได้ไหมเอ่ย นะ จำกันได้ไหม นะครับ เราก็เติมน้ำฝั่งเนี้ยแค่นิดเดียว เติมเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็เติมให้เกินครึ่ง ครึ่งของสามก็คือ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เติมไปเลยสอง เติมสองลงไปครับปุ๊บ เพราะมันเกือบเต็ม ถูกไหมครับ อันนี้แปด เราก็เติม แค่หนึ่งถึงสี่ ไม่ต้องให้มันถึงครึ่งเลย หนึ่งถึงสี่ นะครับ เอาชัวร์ๆเลย หนึ่งถึงสี่ เอาเติมหนึ่ง ชัวร์สุดครับ ชัดเจนครับ ข้อนี้เรียบร้อย ข้อต่อไปข้อที่สองครับ สองเศษหนึ่ง ส่วนช่องสี่เหลี่ยมให้มากกว่าสองเศษอะไร นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ ตัว A เนี่ยมันเท่ากันแล้ว นะ A เนี่ยเท่ากันแล้วเรียบร้อย ดังนั้นตัวข้างล่างเนี่ย เราก็ทำให้มันเป็นไงครับ ให้มันมีค่ามากกว่า งั้นเราใส่ ลงไปแล้วคือสอง สองนี่คือเลขที่ใส่แล้วมีค่ามากสุดแล้ว นะ ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ สามเป็นต้นไป สามไปจนถึง Infinity War เลยอ่ะ ก็ใส่เป็นห้า ข้างบนเนี่ยก็ใส่ได้ นะครับ เลขน้อยๆก็แล้วกัน ใส่เลขหนึ่งไป จบครับข้อนี้ ทำรหัสจบก่อนจบนะ ข้อนี้ก็จบนะ นะครับ ก็อันนี้ครึ่ง อันนี้ก็อย่าให้มันถึงครึ่ง แค่นั้นเองครับ อ่า นึกถึงแทงน้ำไว้ ต่อไปครับ อยากให้มันเท่ากัน วิธีการง่ายๆ เลขตัว A ก็ต้องทำให้มันเท่ากัน อ่า ข้างหน้าเนี่ยให้เท่ากัน ให้เท่า เลขอะไรครับ หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สามต่อสาม สี่ สี่ต่อสี่เงี้ย อ่ะ ชอบเลขเก้า ใส่เลขเก้าไปเลย เก้า ข้างหลังก็ต้องเป็นเลขเก้าด้วย นะครับ ถ้าชอบเลขสิบ ก็ข้างหลังต้องเป็นเลขสิบด้วยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ มองที่แท้งน้ำครับ แท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำ อ่ะ อยากให้มันเท่ากันก็ใส่ให้ลงไปครึ่งหนึ่ง เติมน้ำให้มันได้ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งถัง นี่ ครึ่งถัง ครึ่งหนึ่งของของสี่ก็คือสอง ครึ่งหนึ่งของหกก็คือสาม แค่นี้ครับ ง่ายมาก ชิวๆเลยครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลย เลขหน้าเนี่ยใส่อะไรก็ได้ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งถึง infinity เลยนะครับ อ่ะชอบเลข เก้าสิบเก้า แล้วกัน นี่ เอาเยอะจะจัดเลย แต่ข้างล่างตัวนี้ข้อแม้คือต้องมากกว่าหก ต้องมากกว่าหก มันถึงจะเป็นจำนวนคละที่ถูกต้องนะครับ เราก็ใส่เจ็ดลงไปนะ อันนี้ก็ต้องน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้า ยังไงก็น้อยกว่า น้อยกว่าห้านะครับ ก็ใส่เลขหนึ่ง จบครับ เรียบร้อยครับ สำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ของป ห้า ง่ายไหมครับ
ใครที่ชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ TK ไปก่อนนะบ๊ายบาย